มันไปนัก เอ้า แม่เอ้ย งุนงิดว่ะ เมาแม่งไอ้ โอ๊ยแม่งแล้วสักทีไหมเนี่ยไอ้สัตว์เกมเนี่ย เอาสักคู่สักทีไหม มึงเอาไงกูวะ แม่งมึงสำคัญสำคัญมึงหลุดตลอดเลยอ่ะมึงเป็นอะไรกันบ้าวะกับกูเนี่ย กูจะเปลี่ยนเวอร์ชันเลยเวอร์ชันสี่แม่กูไปใช้แล้วแม่ง ผมก็เล่นเลยเนาะขอบคุณสัมภาษณ์จีบดาวด้วยนะครับโสดอ่ะจีบได้เหรอครับโสดโสดจริงเปล่าน่ารักแบบเราไม่น่าจะโสดแล้วนะสวัสดีครับพี่โจสวัสดีครับมาแล้วเหรอเปิดผัวคุม มาจากช่องไอจอครับเห็นท่านโจร้องบ่อย <laughs> ไม่คือวันเนี้ยเมาส์ผมมันมันเบิ้ลขวาคลิกซ้ายมันก็เบิ้ลแล้วก็เกมก็มาหลุดบ่อยผมเลยวันนี้เลยร้อนๆหงุดหงิดนิดหน่อยเนี่ยโสดผัวคุมเฟซอย่าฮักเดี๋ยวรักพังบารมีบามีรับพ่อแม่มีอะไรอีกวะฮะอะไรวะ งงไอ้คำหลังก็งง
พี่โจยึดฝั่งไหนครับซ้ายหรือขวา
อืม
ตรงกลางเลยปะ
อืม
มันแยกกันอยู่นะอุ้ยหลายตีพี่โจ
ไพ่ถอดหนึ่ง ไก่หนึ่ง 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 ไก่หนึ่ง
บ้านกลางมีเหรอพี่โจ
ไก่หนึ่ง
ไปพี่โจ มันมันล่วงต่อหน้าต่อตาจอเลยนะ
พี่เต
พี่คนดูทิศซ้ายพี่คนดูมาเร็วมาซ้ายมาซ้ายพี่คนดูมันจะวิ่งหนีพี่โจมันวิ่งมาหลังบ้านมันขึ้นเขาครับพี่โจข้างหลังเขาเลย ไม่รู้มันออกซ้ายขวาแต่มันไปหลังบ้าน
โอ้มันโลภนะ มันโลภเยอะ
มันลงกระสุนพี่โจอ่ะนะ
ๆเฮ้ย
มันเป็น อุ้ย
ไม่มีคำว่าบังเอิญมาจ้าทุกอย่างอยู่ในการคำนวณพี่หมดแล้วน้อง
<laughs> มันน่าจะวิ่งแบบเนินซ้ายหลังบ้านซ้ายเลยแหละจะไปแบบมาริมน้ำ
โยม มึงอย่าคิดเยอะมันอยู่บนบ้าน
จริงเหรอ
เออ
อ้าวพี่โจพี่โจ อ้าวดีล่วงดีมันมาหลังบ้านมันมาหลังบ้าน
เอามายิงหลังบ้านเนี่ย
เอ้ยมันมันยังดาวนะ
อีศพหนึ่งเหมือนจะมีสไน แล้วบ้านจอด
ไปพี่โจ หมดว่ะเอาเรื่องว่ะ
หมดแล้ว บอกแล้วพาโลโลสกิลความสามารถพิเศษของผม ไอเทมลับ
สุดจริงนี่ขนาดกินไปด้วยเล่นไปด้วยนะเนี่ยพี่โจอ่ะ
อืมนี่ยอดศพนี้ยอด
โอเคครับ
น่าจะมีบาเลตกับวันนึงไม่ใช่บาเลตวะ
โอเคครับอ่า
จอร์ดเป็นคนมาหาเรื่องพี่วะ
โจยิงตัวขวาไปเลยตัวตามตัวซ้ายให้ ไอ้พวกนี้มันไม่รู้ที่ต่ำที่สูงว่ะพี่โจได้มือเอามันใจว่ะ
ไอ้นี่มันแทงต่ำแทงสูงไม่เป็นไอ้พวกเนี้ย
<laughs> มันงั้นพี่โจสอนมาคาร่าว่ะ มาคาร่าคาหมง
แต่ว่าจอร์จตัวหนึ่งอะ
มันอยู่ตรงตรงบ้านนั้นแหละพี่โจเมื่อกี้ต้นสองตัวนั้นที่เราเห็นนะ ได้
ให้ล็อกจอร์จ
ไปจูบป่า
เล่นด้วยได้ไหมครับแต้มหน่อยมันก็แต้มเท่าไหร่เล่นได้หมดครับผมไม่ซีเรียสแรงครับ
อยู่หน้าจอใช่ปะ อุ้ย เดี๋ยวมันชุบกันใช่ป่ะตรงจอดอ่ะ อุ้ยพี่โจตีเลยนะเฮ้ยสามตัวแต่ว่ามันกากากมันวิ่งเหมือนไก่เลยพี่โจพี่โจเอาได้อะรอ มาชุบหน่อยครับพี่บดีชุบได้อยู่ใต้เนินพี่โจต้องล็อกหัวมันวิ่งมาที่ไอ้ตะวอสามตัวแล้วพี่โจอยู่ไอ้ออเดียวกันสามตัว มันวิ่งหนีพี่โจ
ไม่โดนหัวไม่โดนหัวฮึไว้ก่อน
หมดใช่ป่ะ
หมดแล้ว กินไปเนี่ยครับสี่ซองอะครับแต่ยังไม่รู้สึกอิ่มจริงๆนะเว้ยกินไปสี่ซองแล้วจริงๆอะ
ยาเลย
ยังรู้สึกแบบว่ากินได้เรื่อยๆอะครับ แถมไม่ต้องกลัวอ้วนด้วย
ใครกินบ้างอ่ะ
แถมไม่เลอะมือด้วยครับสบายตรงที่ว่าไม่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้มือครับไม่เปื้อนมือครับเล่นได้สบายไม่ต้องปล่อยไม้ไม่ต้องปล่อยกี่บาทแต่ใครเล่นมือถือก็ไม่จำเป็นต้องปล่อยเลยครับเฮ้ยเหมือนไม่มีคนเดินสุบะ ข้าวแม่งหมกปอเลย มันไอ้นัก อ้าว แม่งเอ้ย คุณคิดว่า เมาแม่งไอ้ เปิดหมวกก่อน
ยิงมาดาบ เอาตีเอาตีเอาตีจอยไปอยู่พี่โจจอยให้โจพี่โจรอจริงเลย
ตาย รอดยากขนาดแป๊กกระโจผมก็ยังรอดยาก
คุณตัวเปียบ
จริงๆกินอิ่มครับแต่เดี๋ยวนี้ท้องผมมันใหญ่ไงเดี๋ยวนี้ผมแบบต้องการสารอาหารเยอะไงช่วงนี้อยากอ้วนไงก็เลยต้องกินเยอะช่วงนี้เลยกินได้เยอะครับช่วงนี้ผมกินเยอะจริงนะน้ำหนักผมขึ้นด้วยเหลืออีกหน่อยผมอ้วนแล้วเดี๋ยวผมก็หล่อขึ้น แล้วผมก็จะมีแฟนหลายๆคน
จริงอ่ะพี่จอ
ใช่
มีเพิ่มอีกอ่ะตอนนี้มีแล้วนี่ แม่มแม่มแม่ม
หาไม่เจอเลย เจอละ อ่ะอ่ะ น็อกสองน็อกสองน็อกสอง แป้งตรงเล็งตรงนี้เล็งเล็งนี้ เล็งตรงนี้เล็งนี้
ไม่เป็นระเบิดด้วยว่ะ
เล็งอืม ท่าสองจอดเฉยๆละ
เอ้ยมันเป็นลิงไปไหนแล้วเป็นลิงขึ้นข้างบนเหรอ
จากสาม โอ้ my god โทษทีว่ะน้อง ตอนเด็กแม่ผมพาผมไปโรงพยาบาลเลยครับคือตอนนั้นผมปวดสมองมากครับผมจำความไม่ได้หรอกครับ แต่แม่ผมเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นผมปวดสมองอย่างหนักเลยครับ แม่ผมก็เลยพาไปตรวจดูครับ ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าผมเกิดมาพร้อมกับ ไอ คิว สามร้อยครับ
โอ้
แป้ง
ใจคอมึงจะไม่ปล่อยกูไปเย็นๆเหรอ
ดูด้วย อี อะไรนะเดี๋ยวทดสอบความฉลาดผมเหรอสองยกสามกำลังสี่กำลังสี่กันยกห้ายกห้าลบสองพันสามลบสี่ร้อยได้ห้าร้อยครับ จอยวิ่งรอให้พี่ดิ
นะครับ พี่รอผมไหม
เนาะ
หัวแตกหัวม่วงหลุดตาหน้าตาจอเลย อุ้ยอุ้ยข้างหลังมีเหรอ
อีซี่ปะ
โอลิจีโอลิจี
ยิงเล็บมือก็ได้วะ
โอ้หน้าเต็มเลยตะหน้าเต็มเลยก็หน้าเต็มเลย
กันนะวะจ๋อท่านหน่อย
นี่ไงหน้าจอแต่มันยิงกันอยู่เต็มเลยครับพี่โจ
โอเคโอเคกำลังไป
ระเบิดกำลังจะใช้งาน
โอ๊ยแม่งสักทีไหมเนี่ยไอ้สัตว์เกมเนี่ย เอาสักคู่สักทีไหม มึงเอาไงกูวะ แม่งมึงสำคัญชุดสำคัญมึงหลุดตลอดเลยอ่ะเป็นอะไรกันบ้าวะกูเนี่ยกูจะเปลี่ยนเวอร์ชันเลยเวอร์ชันสี่แม่กูไม่ใช้แล้วแม่งหลุดอะไรนักหนาวะเออหลุดอีกแกตายไปเนี่ย
พี่โจดูอีกแล้ววะ เฮ้ยว่าไงจะว่าปิดพี่โจเลย
โอเคไม่ตายโอ้เซ็งว่ะเซ็งว่ะจอด
ไม่เป็นไรพี่โจไม่เป็นไรโอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะจะมาแล้วจะมาแล้ว
แม่งกูหลุดเจ็ดรอบแปดรอบไม่ได้วันนี้ไม่หลุดช็อตสำคัญตลอดอะไรมึงมองอะไร อ๋อช่วยด้วย อ้าวไปด้วยไม่มีใครรักกูเลย
โจจอดเองจะรักพี่มาก
มึงช่วยกูช้าไปมึงรักกูก็จริงมึงช่วยกูช้าไป
พี่ที่เรามากระจ้าไป อำเภออยู่ไหนวะไม่เห็นตัวว่ะ
ไม่มันมีแค่สองตัวเองเฮ้ยเอาหน่อยดิไหวไหวไหว ไหวเหลือก็เดียว
กูยิงหัวไปเลยหัวไปเตะ
ไหว นายนายนาย สุดยอดสุดยอด เซ็งว่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขอดูนมหน่อย <laughs> ดูชื่อหรอก สวัสดีครับก็อย่าลืมมาติดตามโจที่ Nimo ที วี ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo ที วี มารับชมโจที่ live stream ได้นะครับผม
Never run. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare.